ห่วยพี่น้อง มันเชื่อได้อยู่บ่หืออันว่าหมอดูหมอเดานี่แหม เมียข่อยมาสอนให้ฟังว่า จั่งใดจั่งมาท้วงเมียข่อยว่าให้ฟ้าวหาผัวใหม่ซะเด้อพะนะ อันผู้อยู่นำกันซุมื้อนี้บ่แม่นเนื้อคู่ที่แท้จริงดอก
Why?
บ่แม่นผู้ที่พาสร้างพาแปลงพาฮ่างพามีดอกพะนะว่า ห่วย คันเจ้าขืนอยู่ต่อไปหั่น มีแต่สิทุกข์สิยากสิล่มสิจมพะนะ โอ้ย จั่งได้มาบอกเมียข่อยว่า ให้ฟ้าวปะแล้วเล็งหาคนใหม่โลดพะนะว่า ห่วย ผมบ่อยากพ้ออยากเห็นหน้ามันแท้ หมอไอ้ว่านี่แหม โอ้ เป็นตาถืบท้องอยู่ ห่วย จั่งได้ยังวางซั่น มาท้วงมาเว้าทรงถืก ปานตาเห็นตายห่า